คุณรู้ไหม หลังวันออกพรรษา1วัน คือวันตักบาตรเทโว วันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากสวรรค์หลังไปโปรดพระมารดา วันบุญใหญ่นี้ทำยังไงให้ได้บุญเต็มบุญมาดูกันครับ คำว่าเทโว มาจากคำว่า เทวโลก ซึ่งหมายถึงการเสด็จลงจากสวรรค์ของพระพุทธเจ้า หลังจากจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตลอด3 เดือน เพื่อโปรดพระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดา เมื่อพระองค์เสด็จกลับมายังโลกมนุษย์ เหล่าเทวดาและพุทธศาสนิกชนต่างมาร่วมต้อนรับด้วยความปิติ ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์นี้ สิ่งที่ควรทำในวันนี้คือ เตรียมของใส่บาตรด้วยศรัทธา เช่นข้าวสุกข้าวต้มมัด ผลไม้ ของแห้ง แต่งกายสุภาพ ใจสงบ ตั้งใจถวายอย่างเคารพ อธิษฐานให้บุญนี้ส่งถึงบรรพบุรุษ และให้ชีวิตมีปัญญาและความรุ่งเรือง เชื่อกันว่าใครได้ทำบุญในวันเทโว จะมีเทวดาร่วมอนุโมทนาด้วย เป็นบุญใหญ่ที่เสริมทั้งโชคลาภเมตตา และความสว่างในชีวิต เช้าวันตักบาตรเทโวนี้ อย่าลืมตื่นเช้า ใส่บาตรด้วยใจยิ้ม เพราะบุญแท้ไม่ได้อยู่ที่ของที่ถวาย แต่อยู่ที่ใจที่ศรัทธาและความตั้งใจดีของเรา ตักบาตรเทโววันนี้ให้บุญส่องทางชีวิตให้สว่างเหมือนแสงอรุณแห่งธรรม สาธุ สาธุ สาธุ